ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีนักเรียนม หก ร้องบอกว่าเนี่ยถูกลุงเขยล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นม สาม อายุ สิบห้า ไปบอกป้าที่เป็นเมียลุงเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไรนะครับล่าสุดเด็กก็เลยต้องอัดคลิปตอนที่ถูกลุงเขยเนี่ยก่อเหตุเอามาร้องนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปที่เด็กถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยฮะ
โอ้ย
น่ารัก
ไปดูนิ่งไป
ไม่ อยู่ใกล้หนูนิ่งไม่ได้เพราะหนูน่ารักมากอย่าเข้ามาสิจะโตอีกนิดนึงนิดเดียวเองจะเป็นอะไรเยอะไหม
โอ้ ย
ต้องเป็นอะไรเยอะเนี่ยต้องเป็นอะไรเยอะ เป็นอะไร หนูก็หนูก็น่ารักสำหรับลุงเสมอ
ว้า
หนูจะเป็นยังไงหนูก็น่ารักสำหรับลุงเสมอ ลุงไม่เคยเกลียดหนูนะลุงรักหนูแต่ลุงเกลียดที่หนู
โอ
ชอบอย่างเงี้ยช้อบทำอย่างเงี้ย
ย
ยังไม่ทำอะไรทีเลยโอ้ที่กูทำเป็นนางมารร้ายเลยครับ
โอ้ย ปล่อย
ดูดูดู
ไปข้างนอกไป
เนี่ยนะครับ คือเด็กเนี่ยก็ ไม่ยอมนะคือ พยายามจะไล่ให้ลุงออกไปนะครับแต่ลุงเนี่ยแหมดูสิฮะมาทำแบบนี้กับผู้เป็นหลานนะครับโดยนักเรียนชั้นม หก นะครับได้ร้องกับทางกลุ่มเป็นหนึ่งนะบอกว่าถูกลุงเขย อายุประมาณสักสี่สิบเนี่ยบุกมาห้องนอนแล้วก็พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศ คือเป็นแบบนี้เนี่ยตั้งแต่เธอเรียนอยู่ม สาม แล้วนะครับ นี่นะครับ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ลุงเขยล่วงละเมิดทางเพศสำเร็จเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยน้องเนี่ยสู้แรงไม่ไหวถูกล็อกแขนล็อกขา นะฮะหลังจากที่ลุงเขยล่วงละเมิดทางเพศในครั้งนั้นก็ได้พูดกับเด็กบอกว่าถ้าพลาดทำท้อง ก็จะโยนความผิดไปให้กับ คนที่เด็กคบหาอยู่ในเวลานั้นและหลังจากนั้นนะน้องผู้เสียหายเนี่ยก็โดนลุงเขยนะครับพยายามก่อเหตุล่วงละเมิดมาโดยตลอดถ้าวันไหนขัดขืนก็จะถูกทำร้ายโดนตบตีนะครับกลัวต้องไปหลบอยู่ในห้องน้ำ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เล่าให้ป้าซึ่งเป็นเมียลุงเนี่ยฟังแต่ป้าก็รับรู้แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยต่อว่าลุงเขยปล่อยไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับปัจจุบันผู้เสียหายเรียนอยู่ชั้นม หก ครับจึงปรึกษากับครูที่ปรึกษาในโรงเรียน ถึงขั้นมีการเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อดูลาดเลาแต่หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบจนล่าสุดทนกับพฤติกรรมไม่ไหวจึงนำคลิปหลักฐานดังกล่าว ออกมาร้องเรียนนะฮะ โดยคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม นี่นะครับก็สองวันที่แล้วนี่เองคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดวันนี้ ทางกลุ่มเป็นหนึ่งนำโดยนางสาวชลิดาพระมาศหรือต้นอ้อพร้อมเจ้าหน้าที่พม.และตำรวจจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการวางแผนช่วยเหลือเด็กม หก นะครับ โดยพาผู้เสียหายนะครับเข้าแจ้งความกับทางตำรวจนะครับจากนั้นได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงเขยที่ถูกกล่าวหาและเชิญตัวไปสอบปากคำ ซึ่งตัวลุงเขยเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งนะฮะว่าไม่ได้ลวนลามหลานเอาเดี๋ยวลองฟังลุงเขยนะฮะ
ไม่ใช่ครับ คือเขาอะคือเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยนู่นครับ ผมไม่ให้ประคำอะไรกันนะคือเขาจะเรียนต่อผมบอกว่าเฮ้ยมึงทำตัวอย่างนี้มันมันมันต้องดูก่อนนะ ก็จะไปลูบขา
แล้วอย่างคลิปอย่างภาพที่ถ่ายไว้ได้
อ้าวแล้วคุยกัน
รูปขารูปอะไรเงี้ยพฤติกรรมอย่างนั้นเราแสดงมาเพราะอะไร
ถ่ายอันนั้นคือลุงกำลังทำอะไรคะ
ไม่ใช่ครับคือเขาอะ
ซึ่งหลังจากคุมตัวออกจากบ้านเสร็จก็ได้พาในบอยไปสอบปากคำที่โรงพักในขณะที่อยู่โรงพักก็ยังปฏิเสธกับทางตำรวจนะครับต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้เปิดคลิปหลักฐานที่หลานเนี่ยร้องเรียนนะฮะที่ถ่ายคลิปไว้ให้ดูเจ้าตัวเห็นก็พูดไม่ออกได้แต่นั่งนิ่ง สุดท้ายก็ยอมเปิดปากบอกว่าที่ทำไปเพราะรักหลานเหมือนลูกแท้ๆเออนี่ รักเหมือนลูกแท้ๆนะแต่ว่าล่วงละเมิดทางเพศนี่นะ ทีนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของผู้เป็นลุงเขยเนี่ยยังเคยขู่เด็กบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไปแจ้งความเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ารู้จักตำรวจหมดทั้งจังหวัด นะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะนี่ก็เลยต้องร้องนะครับให้ ทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเป็นหนึ่งแล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พมเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยนะ ตอนนี้ก็นำตัวเด็กนะครับ คือไปดูแล เพราะว่าเด็กเรียนอยู่ชั้นม หก ก็ใกล้จะเรียนจบม หก ละส่วนเรื่องคดีก็ให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปนะครับนี่นะครับ